มึงไปซื้อมาตอนไหนวะ
เออ
อ๋อไม่ได้ซื้อ เกี่ยวมาจากตู้ปันสุกข้างๆเนี่ย ตู้ปันสุกไหนวะนั่นไง
ตู้ปันสุข
เอ้ยสิ้นหวังแล้วกู
<laughs> สิ้นหวังแล้วกู ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับ อยู่กับผม Zhevass แล้วก็รายการวันเสาร์เมาท์มีมนะครับ โอเค ก็เป็นรายการที่น้องๆจากทางบ้านนะครับ ส่งมีมมาร่วมสนุกกัน อาทิตย์นี้จะเป็นยังไง ไป
Name three countries.
Three countries?
อืม
Yeah.
ชื่อสามประเทศ
Um, Europe, America, um, Asia.
อ่ะ ไม่ใช่ประเทศ อันนั้นทวีป
Countries?
เออ
Countries?
Countries.
เออ ประเทศ
<laughs> I'm sorry. Um, Serbia, Japan,
อ่า ได้อ่า ได้
Tokyo.
นะ
Name
โอเค ดี ไม่มีประเทศหาดใหญ่ อือหืออ่าฮะ จี ที เอ อันนี้ อันนี้ยั่วตีน ยั่วตีน จี ที เอ ยั่วตีน เอา ยั่ว ยั่วกันต่อไป มึงจะยั่วไปถึงไหน เข้าปั๊ม จบ เอ่อ จี ที เอ ยั่วตีน อือหือ
You tell me these
เอาเดี๋ยว
drove into the gas station on their own with no reason?
เฮ้ย
Yeah, I don't understand what happened. This is crazy.
เออ
And what were you doing here?
โอเค ได้ ความสุขในการทำงานมันมีอยู่จริง โอเค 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 อืม ได้นะ โอเค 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 เชื่อปะ ย้อนกลับไปตอนประถมเนี่ยครับ เขามีการเต้นอะไรแบบเนี้ยแบบ แล้วให้เราไปเต้นแบบบนสนามกีฬาสีอะไรแบบนี้ ผมก็เต้นแบบเต็มที่อะ มีครูมาบอกว่า มึงเต้นแรงเกินไป ผมก็แบบ อะไรวะ สวัสดีครับ ท่านสมาชิกชมรมคนชอบส้วมโรมัน แล้วก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับ กับชาวกล้วยชากังราว นี่มึงยังไม่หมดอีกเหรอ เดี๋ยวมันคืออะไร
Going again. Let it out. Let it out.
อ๋อ เป็นแผล โอเค เป็น อืม <laughs> โอเค โอเค มันจะแสบมาก
Yo, you, yo.
แล้วทำไมต้อง
Hey. Get back up. Hey. Hey.
โอเค อืมฮึ แล้วพี่สปีดจะไปสู้อะไรเขา ผมเคยคิดว่าจะทำเรื่อง Rizbot นะครับ เพราะ Rizbot นี่มันกวนตีนมากนะครับ จนถึงขนาดที่แบบว่า พี่สปีดของเรา ล็อกคอตีเข่าอะไรแบบนี้ จนมันพังนะครับ แล้วแล้วก็โดนฟ้อง อ่ะ ไหนๆก็ไหนๆละ Rizbot
Give me a smile.
อืม อืมฮึ <laughs> เนี่ย Rizbot มันกวนตีนอ่ะ อ่าฮะ
I need your clothes, your boots, and your motorcycle.
เออ เออ Terminator
I'll be back.
อืม แล้วแม่งหัวเราะ
Qué rico, papi.
อันนี้ผมไม่รู้ว่าแปลว่าอะไร อ่ะอ่ะดูท่าแม่งวิ่ง จะไปไหน
Oh my God, where are you going?
เออจะไปไหน
Shut the fuck up.
<laughs>
Hi, I'm Jake. Would you like a compliment or an insult?
อืม ลิสบอร์ดแม่งกวนตีนจริงๆ เอา analyze analyze
Yo, my homie, you're straight Shane with that orange shirt on. Fun across the chest is cold as hell. You got that drip locked down. No cap. That silver watch on your wrist is straight ice. Keeping it solid for real.
คือมันโรสนะครับ มันเผา
You look like a laid-back teenager, but that's what makes you the boss.
คือแม่งด่า
Got that gangsta swag, my G.
เอาเอาตรงๆก็คือด่า ด่าแบบ ไม่แปลกใจนะครับที่สปีดที่ โมโห Who are you เอาเดม แม่งโคตร ไอเสียงหัวเราะเนี่ย เสียงลิสบอร์ดนะครับ ไม่ใช่เสียงเอฟเฟกต์ แล้วแม่งเปิดเพลงเฉยเลย แล้ว เสียงหัวเราะแม่งคือ เอา เอาเจอตัวเอง
What are you gonna do about it?
โอเค
Oh,
โอเค
yeah.
โอเคมึงนี่เนาะ แล้วเสียงหัวเราะแม่ง <laughs> ล้ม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  <laughs> แล้วลิสบอท <laughs> มันก็ยังมีมีข้อบกพร่องอยู่ น้องบิ๊กธนากร no caption
Bruh. You scared of me.
เกือบ เกือบตะกี้เกือบตะกี้เกือบ ดี ภูมิต้านทานเยอะ ดี อย่าใช้ฮาคิราชันกับแม่ อืม มาแล้วเกือบ เกือบมาแล้ว อันนี้คือฮาคิราชันเหรอหรือยังไง ตรวจสุขภาพให้หน่อยจ้าหมอ แต่อย่าลืมใส่แว่นด้วยนะ แว่นอะไรนะ แว่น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  แต่ช้าก่อนเพราะคลิปนี้สนับสนุนโดย OPHTUS ซึ่งตอนนี้ทาง OPHTUS เองก็ได้ไป go inter collab กับอนิเมะชื่อดังอย่าง Spy X Family โดยมีแว่นสไตล์น้องอาเนีย ใส่แล้วแก้มเป็นสีชมพู และสินค้าอื่นๆอีกมากมาย เช่น แผ่นปิดตาอุ่นๆ ปิดแล้วหลับสบาย รีบๆหน่อย เพราะว่าของหมดเร็วมาก ใช้โค้ด ZHEVASS ลด หนึ่งร้อย บาท
ผ่าตัดอะไรไหมครับ
ผ่าตัดนิ้วหมอ
อืม
ผ่าตัดนิ่วเนาะนิ่วที่ไหนครับ
อ่า
นิ่วที่ไตหรือว่านิ่วที่ถุงน้ำดีครับ
นิ้วโปรตีน
นิ่วโปรตีน
โอเค
กินยาแล้วอาการดีขึ้นอยู่เนาะพ่อเนาะ
เออ
ครับ
ถ้างานรอบนี้หมอไม่ได้นัดนะครับ
เดี๋ยวเด้อหมอเดี๋ยวเด้อแป๊บนึง
ครับ
ไปไหนพ่อ
ไปย่างเบิ่งจักคราวก่อน ขามันเจ็บหม้องใดสิให้หมอเบิ่งให้เทื่อเดียว
ฮะ
เดี๋ยวตะกี้ไม่ค่อยเก็ต
ไปย่างเบิ่งจักคราวก่อน ขามันเจ็บหม้องใดสิให้หมอเบิ่งให้เทื่อเดียว
ฮะ
โอเค ผมไม่เก็ต น้องครีมยูนิคอร์นขี้เซาเมื่อคุณลองเปลี่ยนโหมด อ่าอ่านั่นแหละ โอ้ยใครที่ไม่ get นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ภาพนี้ <laughs> เป็นตัวบอกนะครับ <laughs> ว่า light mode เป็นยังไง โอเค ไฟผมร่วง ปกติหน้าผมไม่ได้ขาวนะครับ หน้าผมเป็นเป็นแบบนี้แหละ แต่ทว่า เพราะว่ามี light mode ครั้งแรกครับเออไฟบ้าโอเค อาจจะให้ดูไม่ได้นี่ครับ เพราะว่าไฟมันบึบบับบึบบับเลย เพราะว่าแป้งนี่ครับ แป้งไม่ว่าจะเป็นแป้งข้าวโพด แป้งสาลี แป้งข้าวเจ้าอะไรแบบนี้ ถ้ามันฟุ้งเสร็จปั๊บ แล้วเราจุดไฟ มันจะ มันจะบึ้ม ส่งครั้งที่สิบขอออกคลิปหน่อยครับ อือหือ เคยดูแล้ว ส่งครั้งที่สองครับพี่ชีวาชัย ลุงเอใช่ปะ
หน่อยครับแบ็คแฮมกับรีโมทใครหาช่องดีกว่ากันครับ
พ่อมึงไอสัตว์แบ็คแฮมกับรีโมทบ้านพ่อมึงเลยครับหาช่องดีกว่ากัน มึงไปถามป้ามึงไปไอสัตว์แบ็คแฮมกับรีโมทใครหาช่องเดียวกันนะมึงไปถามป้ามึงอีดอก
อ๋อเขาเล่นเกมวินนิ่งใช่วินนิ่งไหมเนี่ย
โอ้โห อย่าบอกนะ
เสียดายมากครับแพ็คแมนยูไม่มาอดเยี่ยมลุงเอกับกูแมนยู
จะแม่ สัตว์ ไม่
เออเออลุงเอใจเย็นใจร่มร่มเนี่ยใจร่มใจร่ม ส่งครับพี่ Zhevass ขอออกนะแมน เคยดูแล้วอ่ะ แล้วลูกก็จะมา อืมพ่อครับพ่อครับแล้วแม่งก็ลื่นลงไปเอง แล้วก็ เอาทำไมไม่เห็นฉากบึ้มวะ
しまった。せめて子供だけでも助けてやりたかった。
<laughs> ให้ตายสิเราช่วยชีวิตเด็กคนหนึ่งยังไม่ได้เลย <laughs> มึงคิดแบบนั้นจริงเหรอน้องชมพูพิงค์หนูจะออกคลิปให้ได้ โอเคไปอยู่วันพุธ อะไรวะเนี่ยมาบวกกุ้งเท่ากับหมู ได้เหรอแบบนี้ก็ได้เหรออาโร เดี๋ยวนะ อย่าบอกวะ อย่าบอกนะ
อมหรือดมเริ่ม
โอเค
อม
พี่พี่ไมเมดเนส
อม ดม
อ่าอ่าฮะ
อม ดม
แล้วยังไง
อม อม
เออ
ดม อม
เออ
ดม ดม อะไรใจ
อ๋ออ๋อโอเคโอเคโอเค
อม อม อม
โอเค อมหรือดมเนี่ย แต่อีที่เขาถือเนี่ยมันคืออะไร ทำไมผมไม่เห็นคนอมอีตัวนี้เลย <laughs> ถ้าอมอีตัวนี้เนี่ยเออน่าสนใจอยู่ ส่งครั้งที่สองครับ F เอฟ ซี พี่ตั้งแต่ประถมเลยครับชอบดูคลิปพี่มากครับผม <laughs> โอเค
พี่ส้มพี่เมื่อกี้เห็นอะไรแปลกๆด้วยแหละ
โอเคโอเค
เอ้ยมึงหยุด
ผมเห็นผ่าน
โบราณเขาบอกว่าเห็นอะไรแปลกๆห้ามทักกูแม่งยิ่งกูกลัวอยู่เดี๋ยวมันก็ตามมึงกลับบ้านหรอกอ้าวเกาะไว้ข้างหน้ามีหลุม
ๆอ่า อย่าทักอ่า เออ
โอเค เอา
เอาอย่างเงี้ยมือถือร่วงเดี๋ยว
พี่ส้ม นี่นี่พี่ส้มพี่
มันมาจากเรื่องอะไรสักเรื่องนี่แหละ ผมจำไม่ได้นะ แบบคุยกันแบบนี้แล้วก็ทักกันแบบนี้แล้วก็มือถือแม่งร่วงแต่พอจะบอกพอจะทัก อย่าทัก
ส้มพี่ส้ม
เอ๊ะกูก็บอกว่าห้ามทักไง
เออ
โทรศัพท์พี่ส้ม
โทรศัพท์กูมันทำไม
ร่วงไปแล้ว
มันร่วงเออ
โอ้ยไม่น่าบอก
อ่ะกลับไปเอา
เออย้อนกลับไปเอาแป๊บเดียว
เออ
ไหนไหนมันโล่งตรงไหน
แถวๆนี้แหละ
โอเคเอาขาตั้งลงให้กูด้วย
โอเค
อืม โอ้โหเอาขาตั้งลง
เงียบกริบ ขนลุก
เอ้ามานี่มาช่วยกูหาก่อนจะได้รีบไป
เออ
โอเค
แม่งโล่งไปตรงไหนว่าบนถนนก็ไม่มี
ตรงนี้ก็ไม่มี
มันอยู่บนถนนแหละลูกพี่
เอ้ยชักจะเหนื่อยแล้วว่ะ
เออ
กินน้ำหน่อยไหมพี่ส้ม
เออ
เออดีเลย
<laughs> ผมรู้เลยรู้เลย
เอ้ยสดชื่นดีจริงๆ
มึงเอามาจากไหน
มึงไปซื้อมาตอนไหนวะ
เออ
อ๋อไม่ได้ซื้อเกี่ยวมาจากตู้ปันสุกข้างๆเนี่ย
ตู้มันตกหนาวะ
ตู้ปันสุก
สิ้นหวังแล้วกู
<laughs> สิ้นหวังแล้วกู
ไอ้ขี้มึงได้ยินไหม
อ๋อไอ้กี้ไอ้กี้ไอ้กี้พี่ส้ม
แม่งเออดีเชียบชิบหายเลยเสียงแม่งโคตรใกล้เลย เหมือนแมงหอนอยู่แถวนี้เลย
อืม <laughs> ไอ้กี้มึงขอโทษเอง
โอ้มันคันคออ่ะโล่งคอดีนะพี่ส้มลองไหม
เออ
ลองบ้าอะไรเหล่ากูก็นึกผีเล่นกูแล้ว
<laughs> มาหอนอ่ะ ชัดเจ
แม่กี่ชัด
น
โฟเคเลย
เออ เออ โฟร์ เค เอา เออเอาคืนด้วย เออ เออส้มแม่งมารยาทดีด้วย เออเอาเอาไป
เร็วเลยพี่ส้ม
โอ้ยกูก็เร็วอยู่เนี่ย
รถมันเปลี่ยนไปหรือเปล่าวะเนี่ย
เฮ้ยเร็วพี่ส้มผีมันตามมาแล้วเร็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 วเปลี่ยนเกียร์เร็ว
เอาเอา
เฮ้ยกูเปลี่ยนไม่ได้ว่ะ
เอาทำไมเล่า
ก็ขากูไม่ถึง
แล้วมึงขี่มายังไงก่อนตั้งแต่แรก มึงลากเกียร์หนึ่งยาวๆมาแบบนี้เหรอหรือยังไง ไม่สิ ถ้าใส่เกียร์ไม่ได้แม่งแม่งก็เกียร์ว่างตลอดนี่หว่า
แทนกูแล้วเร็ว
เออเอาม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 า
โอเคเราไม่ให้ขับแต่แรก
แล้วอีขานี้มันถึงไหมเนี่ยมันก็ไม่ถึง
ต้องไอ้กี้
นะเอาอีผีมาละ
เฮ้ยแต่มันจะตามมึงทันแล้วทำไมรถมันยังช้าอยู่วะ โอ้ยชัดเลยขาตั้งมึงไม่ได้เอาขาตั้งขึ้น
เอ้าเหรอ
อืม
เออเอาขาตั้งขึ้นก่อนเร็ว
โอเคว่าผมรู้ละใช่ไหม <laughs> จริงด้วย
หวังแล้ว
คือคือคือมันมีมีมนี้มามานานมากแล้วเนี่ยครับไอเอาเอาขาตั้งขึ้นเนี่ย เออจนมาเป็น เอ ไอ เออใช่ โอเคนะครับก็สมควรแก่เวลาแล้วผมขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ขอบคุณท่านผู้ชมด้วยนะครับที่รับชมรับฟังมาขอบคุณมากแล้วเจอกันใหม่พาหน้าบาย สวัสดีครับเย้ เออใช้ได้